ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บุญธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ ดูแลพระภูมิเจ้าที่อย่างไรให้รวยไว แล้วถ้าบ้านไม่มีศาลทำอย่างไร ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ พระภูมิเจ้าที่ธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณ ที่บรรพบุรุษเราทำกันมา เมื่อปลูกบ้านแล้วก็ต้องมีศาลพระภูมิเจ้าที่ เพื่อเอาไว้ปกป้องคุ้มครองผู้คนที่อยู่อาศัยภายในบ้าน พระภูมิเป็นศาลเสาเดียว เจ้าที่เป็นศาลสี่เสา ก็เป็นกุศโลบายแต่โบราณมา ให้ผู้คนยอมรับนับถือเทวดาที่ลงมาสถิตภายในบริเวณบ้านเรา บางรายศรัทธามากจัดศาลใหญ่โต มีพิธีอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ขึ้นสถิตณสถานที่ตั้ง ถวายเสียเงินเป็นค่าตั้งศาลให้พวกหมอพราหมณ์มาทำพิธี ดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ผู้อยู่อาศัยผู้ขายก็มีความรู้สึกสบายใจ ว่าได้จัดทำสมบูรณ์แล้ว ท่านคงปกป้องคุ้มครองผู้คนที่อยู่ในบ้านให้ร่มเย็นเป็นสุข บางรายหลังจากตั้งศาลแล้วก็ถือว่าหมดหน้าที่ ที่อยู่ใครอยู่มัน ไม่ได้สนใจกับพระภูมิเจ้าที่อีกเลย และบางคนก็ไม่เชื่ออีกต่างหากว่ามีพระภูมิเจ้าที่มาอยู่จริง บางรายมีศรัทธาไม่เสื่อมคลาย หลังจากตั้งศาลแล้วทุกเช้า ยังนำอาหารผลไม้น้ำไปบูชาทุกวัน กราบไหว้ขอความคุ้มครอง แถมประดับประดาไฟแพรวๆ พวงมาลัยเต็มศาล นี่คือสิ่งที่ได้หลายคนคงพบเห็น เช่นเจ้าของกระทู้ เจ้าของกระทู้เองก็มีบ้าน เริ่มแรกก็ไม่รู้เรื่องการอุทิศบุญ และยังติดต่อวิญญาณไม่ได้ แต่มีความสนใจศึกษาพระพุทธศาสนาและโลกวิญญาณ แต่ก็มีความรู้เกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่อยู่บ้าง พอมีบ้านเจ้าของกระทู้ก็คิดเรื่องตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ ที่บ้านเป็นตึกแถว เลยคิดว่าบนดาดฟ้าคงเหมาะที่สุด และด้วยความเป็นคนมีฝีมือทางช่างอยู่บ้าง ศาลหรือไม่ซื้อหรอก ตัดไม้สังกะสีทำเองเลย ติดตั้งบนยอดบนสุดของหลังคาดาดฟ้า เสร็จแล้วเราเชิญท่านเทวดาเหล่านี้ยังไงดี เห็นเขาไปจ้างหมอตั้งศาลมาทำพิธี พวกหมอตั้งศาลก็เห็นเขาใช้ภาษาบาลีสวดสารพัด สวดก็เทวดาที่มาเป็นพระภูมิเจ้าที่ที่น่าจะเป็นคนไทยมาก่อน น่ะเอาภาษาแขกมาเชิญจะฟังรู้เรื่องหรือ เราเชิญท่านเหล่านี้ด้วยภาษาไทยน่าจะฟังกันรู้เรื่องมากกว่า และเจ้าของบ้านเป็นผู้เชิญเอง น่าจะสมควรกว่าให้ใครไม่รู้มาเชิญแทน เมื่อคิดวิเคราะห์ดูแล้ว อ่าตกลงเชิญเองดีกว่า ไม่เสียเงินจ้างใครดีด้วย เจ้าของกระทู้เลือกเชิญตอนค่ำเพราะไม่มีใครเห็นดี จุดธูปเก้าดอก ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง เห็นเขาจุดธูปกันเวลาติดต่อกับวิญญาณ ก็เลยจุดมั่ง เครื่องเซ่นสังเวยอะไรก็ไม่มีสักอย่าง กล่าวข้อเชิญพระภูมิเจ้าที่ด้วยคำสุภาพเท่าที่ตัวเองคิดได้ เพื่อสื่อความหมายให้ท่านเทวดาเข้าใจเรา ผู้เป็นเจ้าของบ้าน ขอเชิญท่านขึ้นมาสถิตณศาลที่ตั้งไว้ เสร็จพิธีง่ายๆ ตอนนั้นก็พอรู้จักผู้ที่มีตาทิพย์ท่านหนึ่งชื่อพี่แป๋ว เลยลองให้พี่แกช่วยดูซิว่าตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ได้สำเร็จไหม เพราะพี่แป๋วตรวจสอบดูแกบอกว่า เออเก่งนี่ นี่พระภูมิเจ้าที่ท่านมาสถิตที่ศาลแล้ว ชัยโย สร้างศาลเองทำสำเร็จแล้ว ปกติชอบทำบุญทำทานเป็นปกติอยู่แล้ว ทุกอาทิตย์ต้องไปวัด พอกลับมาบ้านตอนค่ำก็จะอธิษฐานกรวดน้ำเอาบุญใหญ่ให้พระภูมิเจ้าที่เป็นประจำ ก็คิดว่าตัวเองทำถูกต้องแล้ว ก่อนนอนก็ร่วมกันสวดมนต์อิติปิโส ชินบัญชร นั่งสมาธิ พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากเจ้าของกระทู้และพรรคพวก ได้ฝึกมโนยิธิที่วัดท่าซุง จนเจ้าของกระทู้ได้มโนยิธิเพียงครึ่งกำลัง แต่เพื่อนๆได้เต็มกำลัง สามารถติดต่อกับวิญญาณต่างๆได้อีก ทั้งได้ความรู้เรื่องการอุทิศบุญเบิกบุญ จากคำสอนของหลวงปู่เกษมวัดสามแยก อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ จากแผ่น วี ซี ดี นำมาศึกษาจนเข้าใจ และทดลองพิสูจน์ผล จนมั่นใจว่าดีขึ้น หนึ่ง เจ้าของกระทู้เริ่มติดต่อกับพระภูมิและเจ้าที่ ปรากฏว่าท่านเป็นเทวดามาจากชั้นจตุมหาราชิกา ได้รับคำสั่งจากเบื้องบน ให้มาดูแลรักษาที่บ้านหลังนี้ เจ้าที่คือเทวดาที่มารักษาพื้นดินในเขตบริเวณบ้านที่เจ้าของกระทู้อยู่ พระภูมิคือเทวดาที่มารักษาสิ่งปลูกสร้างคือบ้านที่มนุษย์สร้างขึ้น เจ้าของกระทู้อยากทราบว่าท่านที่อยู่ที่ศาลที่ตั้งให้นี้หรือเปล่า ปรากฏว่าท่านมาพร้อมวิมานของท่านสวยงาม เป็นเหมือนศาลาจัตุรมุข วิมานท่านจะให้ตั้งอยู่ที่ตรงไหนก็ได้ ท่านก็ตั้งวิมานไว้ในส่วนบนของหลังคาดาดฟ้านั่นแหละ แต่ไม่ได้อยู่ในศาลเหมือนที่ควรเราเข้าใจกัน ตกลงสร้างศาลฟรี บางบ้านเขาไม่ได้ตั้งศาล ท่านเทวดาก็ไม่เดือดร้อน เพราะท่านอยู่วิมานดีของท่าน นี่ไม่ดีสัมภเวสีอาจจะเข้าไปอยู่ที่ศาลแทนก็ได้ ถ้าท่านอนุญาต และคนทั่วไปก็นิยมตั้งศาล ก็เปรียบเสมือนเป็นสถานที่ติดต่อกับพระภูมิเจ้าที่ก็ได้ ไม่เป็นไร เจ้าของกระทู้ถามพระภูมิเจ้าที่ว่า ว่าเอาศาลออกได้ไหมเมื่อท่านไม่ได้อยู่ ท่านก็บอกว่าเอาออกไปสิ ไม่ได้อยู่หรอก หลังจากนั้นก็เลยต้องเอาศาลลงมา เพราะปล่อยไว้นกพิราบมาทำรังทิ้งความสกปรกไว้เปล่าๆ เจ้าของกระทู้ถามว่า ว่าที่ผมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลมาให้นานแล้ว ท่านได้รับหรือเปล่า ท่านบอกว่าไม่ได้รับบุญหรอก แต่ก็ชื่นใจที่ยังคิดถึงท่าน แล้วที่อุทิศบุญเบิกบุญให้ท่านล่ะ ท่านตอบว่าได้รับบุญเต็มๆเลย ท่านยังบอกอีกว่า เมื่อก่อนกลุ้มใจมีบุญที่อยู่จะหมด แต่ตอนนี้สบายมากเพิ่มบุญขึ้นทุกวันเลย ถามท่านเรื่องที่สวดมนต์ เพราะตอนที่เปิดดู วี ซี ดี ของหลวงปู่เกษมท่านบอกว่า ใครสวดมนต์ขณะสวด จะมีแสงออกจากผู้สวด วิญญาณชั้นต่ำแถวนั้นถ้ามีบุญไม่ทัน ก็จะเจ็บปวดเดือดร้อน และมีความโกรธแค้นผู้สวด ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อนแก่ผู้สวดเลย พระภูมิท่านบอกว่า เออจริง พอเองเริ่มสวด พวกสัมภเวสีแถวนี้เพ่นกระเจิงเลย แต่เราหอมชื่นใจไม่เดือดร้อนอะไร เจ้าของกระทู้และผมควรทำอย่างไรดี สวดหรือไม่สวด พระภูมิ อย่าสวดเลยก็ดีจะได้ไม่เดือดร้อนผู้อื่น สู้นั่งอุทิศบุญแจกกับภาวนาไม่ได้บุญกว่าสวดเยอะ เจ้าของกระทู้ แถวบ้านผมมีวิญญาณลำบากเยอะหรือเปล่า พระภูมิเยอะแยะ ค่อยขุยถังขยะกินก็มีมาก ที่เร่ร่อนจากตลาดก็มีมาก เจ้าของกระทู้ทำไมมีเยอะจังนี่ในเมืองนะ พระภูมิก็ที่ตลาดเขาฆ่าปลาหมูเผ็ดไก่ทุกวันเป็นร้อยเป็นพันตัวพอมันตาย วิญญาณที่หลุดออกจากสัตว์ก็เป็นคนทั้งนั้น แล้ววันหนึ่งหนึ่งแมลงตายกี่ตัวล่ะ ไหนจะพวกเปรตอสุรกายที่เพ่นพ่านอยู่บนโลกมนุษย์เห็นไหม เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด ช่วยกันเก็บหลายเจ้านะ ดีแล้ว ตอนนี้เจ้าของกระทู้ขอแนะนำท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านสำหรับพระภูมิเจ้าที่ ที่จะตั้งศาลให้เพื่อความสบายใจก็ได้ หรือจะไม่ตั้งก็ได้ แต่ที่ควรทำที่สุดก็คืออุทิศบุญให้พระภูมิเจ้าที่ และทุกวิญญาณในบ้าน ของผู้รับบุญเต็มที่ทุกวันไม่ต้องห่วงเลย เมื่อเขาเหล่านั้นได้รับบุญ ซึ่งมีค่ายิ่งกว่าพวงมาลัย ธูปเทียนเครื่องเซ่นแล้ว พลังบุญก็คือพลังฤทธิ์ เขาเหล่านั้นจะรักษาดูแลเราและครอบครัวอย่างดียิ่ง ท่านเหล่านี้ลองทำดู ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ